สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเชฟ Parinda Mustafa อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ แบบนี้เลย มี แต่สีเหลืองทั้งนั้นเลยเหลืองเหลืองเหลืองก็จะมารีวิว อันไหนก่อนดี อันแรกที่ซื้อก่อนเลยกัน นี่ อันนี้เลย ซื้อเมื่อวาน หนึ่งอัน วันนี้ อันที่ซื้ออันแรกก็คืออันนี้นะ นี้เลยอันนี้เลย อันต่อไปก็ไปเหล่มองอันนี้ได้ ก็เอาจองไว้ก่อน เป็นเลิฟ ตึ้ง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  ตึ้ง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  อันต่อไป ก็ไปเจอมา เป็นอันนี้อ้าวไม่ใช่ อันนี้ตึ้ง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  อยู่ร้านนั้นร้านเดียวเลย ร้านสกุชชี่ นี่กุชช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 ี่
มีร้านนั้นร้านเดียวไง
กุชชี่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 ก็มีอีกร้านมี
ร้านอื่นไม่มี นะ
เอ๊ะ ฮะ อันนี้นะ อันนี้ซื้อมาจากร้านอื่นนะ ซื้อมาจากร้านคนแก่
ข้างในก็มี
ตึ๊ก เป็นร้านที่เขาแบบว่า
สหกรณ์ตรงสหกรณ์ก็มีขายอยู่อะไรล่ะ
แขวนไว้ ตึ๊กตรงสหกรณ์แพง150 บาททุกอย่าง นี่
ข้างนอกอะนะ
ใช่ อันนี้ไหนเก๊ ตึ้ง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  นี่เลยต่อไป อันนี้คืออันที่ ไปเป็นนี่นะ ตอนพักกลางวันอันสุดท้ายเลยแล้วก็มาตอนเย็น ก็ตกไปที่ นี่เลย
ของข้างนอกก็มีขายน้อยมาขายข้างในกัน
นี่เลย
จ้ะ
เยอะ
เห็นมีเลยเห็นของขายน้อย
นี่ ดีอ่ะ ดีงามพระรามแปดป่ะ เฮแล้วก็อันต่อไปนี่เลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย